สวัสดีครับผม อันนี้เราจะไป
สวัสดีครับปู
โอซาก้าโจกันนะครับที่ได้ นะครับไปโอซาก้าโจ3คนครับรอบนี้ไม่มีอินโดไปด้วยฮะเราจะ รอดยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ตอนที่แล้วมีอินโดไปด้วยอินโดมันพาไปครับแต่ตอนนี้เราไทย3คนไปโอซาก้าโจกันอันนี้รอรถไฟอยู่นะครับ
ยอดเลย
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนนู้นเลยเนาะ น่าจะไม่ถ่ายอะไรเยอะนะครับไป
ไม่อยู่ลายแต่ว่า
มาแล้วครับรถไฟ
ไป
คันนี้เปล่าถูกเปล่า
ไม่รู้
คันนี้แหละ
รู้ยังไง
ครับ
ไป จะนั่งไหน
เนี่ยตรงไหนก็ขึ้นไปเลย
ตรงไหนก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปแล้วเราก็ยืน
ไปหาหมองนางไป
ไม่มีที่นั่งเราก็ยืน
Yeah yeah boy ดีมพาหลงทางครับ ดีมพาหลงว่ะ
เอาวะ
เอาอะไร
ได้
ไม่เอาอะ
ไปดูไหมดูไหม
เอาอะ เชดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วครับโอซาก้าโจครับคนอย่างเยอะเลย โดนมาโดนวันอาทิตย์ด้วยประเด็น เพราะว่าส่วนใหญ่ ญี่ปุ่นเขาหยุดวันอาทิตย์กันนะวันเสาร์บางบริษัทเขาไม่หยุด
โอ้ยอย่างเขาเต็นเอาเขาเต็นมากลางเลย
อันนี้เขา ฮานามิแล้วฮะ
เขามาเที่ยวเขาหอดเต็นมากลาง โรงเรียนคุณนะ พูดไกลๆ
ใช่มันโดนวันอาทิตย์เรามาวันอาทิตย์คนโคตรเยอะเลย
ประสาทจะไปไม่ได้หรอก
เมื่อวานพวกพี่นุกนะพวกพี่นุกมาเมื่อวานวันเสาร์คนไม่น่าจะเยอะขนาดนี้
ห่วยมากหอด ขึ้นไปเป็นยังอ่ะ
โอ้ยขี่รถ20 นาทีพุ่นเนี่ย
เป็นพันเลยนะพี่เข้าอ่ะ
เออ
ไม่มองเลย
สูนจะเบิ่งได้ไหม
เรามาผิดวันวะ เอาจริงมาผิดวัน
มาแม่แค่นี้นะ พาลูกให้กู้เขากันมา
มีคนถ่าย
สุดยอดมากครับพี่น้อง ไม่ใช่ซากุระสวยนะครับไอ้เหี้ยคนเยอะ อันนี้ปราสาทเล็กนะครับ ว่าจะลองเข้าปราสาทใหญ่ก็ ถามความเห็นคนอื่นก่อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเสียค่าเข้าประเด็น โอเคก็ถือว่าสวยนะครับสวยสวย สวยจ้า ครับเข้า
ปิดประตูเลยว่ะ
อุ้ยชุดจีนว่ะเฮ้ย เชี่ยชุดจีนอย่างสวย ชุดจีนอย่างสวยอ่ะ
เห็นไหม
โทเตโมอี้ โทเตโมอี้ ชุดจีนสวยสัตว์ เข้ามาข้างในแล้วครับ มีเสียค่าเข้าอยู่นะครับแต่ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียนะครับ
มันเสียค่าขึ้นหรือเปล่าค่าขึ้นปราสาทน่ะ
เสียดิ
แต่ว่าค่าเข้ามันไม่ได้เสีย
เนี่ย ไม่ได้เสียแต่ค่าเข้า
ค่าขึ้นน่ะปราสาทน่ะเสีย
ค่าเข้าปราสาทอะ ไปเดินเรา
ไม่ได้
เดินไปนู่นแหละ เน่น มาแล้วมาแค่นี้มันไม่ใช่
ไปเดิน
มาแค่รอบนอกมันมาไม่ถึงเว้ย
มันเสียค่าเข้าไอ้นั่นปราสาทน่ะ
ไปหาเขียวหลัง แต่คนเยอะจ้า
เชด กูเป็นอะไร ฮะ
ได้งานไกลอะไร
โอเคครับ ไปถึงโอซาก้าโจแบบไม่ถึงครับไม่ได้เข้าว่าแพง 1,300ไม่ก็ไม่เท่าไหร่แต่มัน แค่เข้าไปถ่ายรูปแล้วผมรู้สึกว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างเรายังไม่ได้ทำงาน ก็ไปเดินกลับมานี่จะเดินไปศาลเจ้า ชินโตแล้วก็ ถ่ายรูปเสร็จก็จะเดินไปสถานีมินามิก็กลับที่อยู่นะครับ แล้วก็พาพี่ใดไปโรงเรียนก่อน <laughs> พี่ใดอยากไปโรงเรียน
ที่ใจอยากเรียนหนังสือ
พี่ใดอยากเรียนหนังสือ อะไรนะเมื่อกี้โอ้ย
อยากเรียน
เติมเติมเติม โอ้กล้องส่วนโอ้ยก็โซนเกินลูกพี่ เจ้าก็โซนเกิน เจ้าก็โซนเกินแม่ อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อย
ทักออกดิล่ะเออ
<laughs> ไอ้ดิม เล่นอะไรกันพวกนี้
เข้าไปเข้า ออกไม่ได้
นี่ไง น้ำถูกมาโอ้150ไอ้เหี้ย
นี่ไง110
น้ำส้ม เฮ้ยไปตู้ข้างใน
โอ้ยเดินไปทั่วเลยเราหลังจากเดินมาจากโอซาก้าโจก็มาเจอ เหมือนเทศกาลนะครับตรงนั้น แต่เราจะไม่ลงครับเราจะเดินไป อะไรนะศาลเจ้าแล้วก็จะกลับเลยนะครับเหนื่อยแล้วนะครับไป สวยมากเลยบ้านเมือง
เดินไปเดินมาเหี้ยเราจะถึงแล้วนี่หว่า
สวยจริง ขอโทษด้วยครับกล้องสั่นครับแล้วก็ลมแรงด้วยครับ
โอ้
โอ้ย
ถ้าจะตายเกิดใหม่ดิ
เอาอีกแล้ว ไอ้พูดอีกแล้ว
ใจเย็นไปครับ
ครับผมเดินมาถึงแล้ว ค่อนข้างไกลครับเดินนานอยู่ ก็ อุ้ย <coughs> อุ้ยโอเค อยู่ในใจกลางอยู่ในใจกลางนะก็โอเคนะผมถือว่าโอเคอยู่อะ สวยอยู่ <coughs> เนี่ยคนญี่ปุ่นเนาะ โอ้ ก็โอเค เฮ้ยประตูโทโรอีว่ะ เป็นที่ที่ดีครับ อุ้ยซากุระด้วย โห โห นึกว่าจะธรรมดา ข้างนอกธรรมดาแต่ข้างในไม่ธรรมดา เจ็ด นึกว่าจะผิดหวังซะแล้ว มา ทางไหน โอ้สวยอยู่ครับสวยอยู่
แล้วสถานีรถไฟเราต้องออกไปทางไหน
ทางนี้แหละคือ
คืออะไร
ซื้อป้ายมั้งซื้อป้ายไปติด <coughs> ซื้อป้าย
ไม่ชี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ชี้ไหม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้
ซื้อของดีกว่า
เราเข้ามาข้างหลังนี่หว่ามันก็เลยดูไม่แปลกๆอันนี้คือทั้งหน้ามัน เราเข้าข้างหลังก็เลยดูแปลกๆนะครับ สวยมากเลยครับโดยเฉพาะพนักงานครับ <laughs> สวยมากเลยครับโดยเฉพาะพนักงาน โอเค เลาะอีกไหมหรือจะกลับเลย
เขาจะด่าป่าวะ
ไม่ด่าพี่